แสงตะวันขอกำแพงอยู่ 3 คนด้วยกัน ผู้เล่นตัวสูงๆของ master นี่มีแต่หมายเลข20ที่เป็นกองหลังเติมขึ้นไป ลูกนี้เอาเข้า โอ้ย เบิ่งก็สิบ่มีอย่างนะผู้ชม ปันบานเข้าปัดโบออกโอ้ผู้ประตูของหลวงพระบางแสงตะวันปัดบานโบออก เอาล่ะตอนนี้ master เซเว่นได้ลูกเฮงก่อนเนาะ ได้ลูกเฮงออกนำไปก่อน 1-0 ประตูของหลวงพระบางพลาดนะแสงตะวันจันทลา
สายสมรแก้วมณีวงศ์ลงไปเล่นแทน
กรกันอุดรศิลป์ กรกันอุดรสิมเปิดคิงเข่งมาหน้าประตูอ่านยิงเลยอู้ต่ำคาน โอ้ยลูกนี้เอาหัวต่ำเข้าเรียบร้อยโอ้โห ผู้เล่นของทาง master พยายามจะประท้วงว่าเป็นบานมือยู่เนาะแต่อาจารย์เพชรสมร บว่าเท่าใดตอนนี้ ได้ประตูตีเสมอแล้วเนาะสำหรับ หลวงพระบาง โอ้เอาละกองเชียร์เชียร์ป่านเชียร์มวยแล้วตอนนี้ ต้องเตะเปิดขึ้นไป ดาวพหัส ดาวพัดหลุดเดียวแล้วลูกนี้ดาวพัดจับสุดท้ายยิงได้บ่ยิงบ่ได้เนาะโอ้มีตัวบล็อก โอ้ยังมีคำดีมาซ่อนไว้แต่ว่าตรงมานี่ยังบ่ออกเถอะ ได้บุกต่อเนื่องเนาะผู้เล่นของทั้ง master เซเว่นได้ยิงลูกนี้เข้าเรียบร้อยโอ้ โหบาดจะได้ง่ายๆ บานตกพื้นเนาะ ตีบ่เทือกอีกแล้วประตู เอาแล้ว ออกนำไปอีกเทื่อหนึ่งแล้วนะสำหรับ master สายคิด หุ่มพันไปเอง ด่านที่สองถือตำประตู ผู้ตัดสินให้เล่นต่อสายคิดออกบานได้สุกดวงใจ เปิดเลยลูกนี้อาทิตย์ สุดท้ายโบแม่นเนาะเตะสกัดออกไปก่อนละกัน มีลูกติดปลายนวมหน่อยนึง โอ้โห ว่าเรื่องใจเนาะหน่อยนึงนี่แล่นใส่กันเลยไป อาจารย์เพชรสมรต้องเอื้อนคู่กรณีมา เจ็บกระยาลุกขึ้นมาก่อนอาจารย์เพิ่นว่า มีหยังจะให้วะ มาละคู่กรณี เบื้องของทั้งหลวงพระบาง หมายเลข17เนาะก็ละกัน เอาไปผู้ละบัตร ได้ไปผู้ละบัตรเนาะได้ไปผู้ละบัตร โอ้17หลวงพระบาง เป็นซองเหลืองนะนี่ ธีรพัฒน์ คำเพชรเล่นครับทั้งผมมาพิมพ์มาสอนยิงลูกนี้เข้าแล้วเป็นประตูที่สอง ประตูที่สองของทั้งดาวประหัต เอาแล้วตอนนี้ master เซเว่นไปแล้ว3-1 ถือว่าเป็นประตูที่2ของดาวประหัต กำกาสมภูเนาะยิงได้ สุกดวงใจ ดาวประหัตดาวประหัตลายเกินไปโชคไซตัดไว้ได้โชคไซมาเลยเนาะมาจากตำแหน่งกองหลังโชคไซออกซ้ายโชคหาบานบ่เห็นโอ้ลูกนี้ ดาวประหัต สุกดวงใจ ตัดในสวยงามบอลล่ำหน้าแฮตทริกมีโอกาสแล้วล็อกดาวประหัตได้แฮตทริกเนาะโอ้ ได้ประตูที่3เลยดาวประหัต หัวหน้าทีมของ master เซเว่น เตะเข้าแล้วเนี่ย เหลียเบิ้งผู้ช่วยผู้ตัดสินบ่ยกทุงหมายเข้ามาได้ประตูเนาะ เปิดโดยผู้เล่นหมายเลข10ของสร้างน้อย นั่นก็คือคำเพชร ผิวแสงทอง คำเพชรเปิดขึ้นไปเอาหัวขึ้นต่ำแต่ว่านี่แถว2สร้างน้อยอัดบานถึงมือสุดท้ายกรรมการเป่าเป็นจุดโทษอ้าว ได้ลูกเฮงเนาะเตะอัดจังหวะเดียวถึงมือของพรไซแก้วไพฑูรย์ เอาละได้โอกาสที่จะขึ้นนำมีแล้วตอนนี้นะ กระสุนที่จะป้องกันเนาะสำหรับผู้เล่นหมายเลข8ของเอสลาที่บานถึกมือ ผู้เล่นหมายเลข8ก็นั่นก็คือ พรไซเนาะพรไซแก้วไพฑูรย์ไปจุดโทษลูกนี้เป็นกาดำ กาดำก้อนเยอดวนกับ บัวพระจันทร์กาดำเลือกซ้ายของพวกสามประตูเข้าไป เอาละเห็นให้สร้างน้อยปัจจุบันนี้ออกนำไปก่อน 1-0 นะผู้ชม กาดำก้อนเยอจะเปิด กาดำ เปิดเข่งๆไปเสาสองอ่านเข้าแล้วลูกนี้โอ้เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดเลย เน้นๆเลยเนาะ สุดท้ายบานไปเข้าหัวของ เข้าหัวผู้เล่นหมายเลข77นะนั่นก็คืออนันต์ไซทวีไซ เอาละ 2-0 เข้าไปแล้วสำหรับสร้างน้อย บุกขึ้นมาของทั้ง สร้างน้อยเอาละกาดำก้อนเยอะไหวอยู่แล้วโอ้ลูกนี้ประตูได้บอเรียบร้อย <laughs> กาดำก้อนเยอะคอยบอกแล้วเจ้าไหวอีหลีโอ้ลูกนี้ ไปดีใจครับ เสาทุงกาดำ กาดำก้อนเยอะปั่นเน้นเข้าโอ้โห เน้นใส่กรอบสี่เหลี่ยมเลยแฮตทริกจนได้แล้ว ซอกหามือกล้อง มือกล้องไปใส่มือกล้องเมื่อกินข้าวแล้วเนาะตอนนี้ บ่เห็นเนาะ <laughs> กาดำก้อนเยอะประตูที่3เสิร์ช ออกมาเบื้องซ้ายกงเม่ง กงเม่งจะไปต่อไว้ดึงจะว่าก่อนนะมีผู้ใด ไสยสิทธิ์ ຍັງຢູ່ທີ່ພອນປະເສີດ ເສຍບານໃຫ້ກັບຄຳປະສົງ ພອນປະເສີດມາເອົາບານຄືນ ກົງເມັງ ກົງເມັງເຂົ້າກາງ ລູກນີ້ອານາວິນເປີດມາ ປະຕູອອກມາກ່ອນເຕະ ສຸດທ້າຍແປລູກນີ້ລຽບຮ້ອຍ ເຂົ້າໄປເລີຍເນາະ ການແປຂອງສວຍງາມຂອງທາງພອນປະເສີດ ໂອໄຊ ນັກເຕະໃນຕຳແໜ່ງກອງກາງ. ຄຳເພັດເປີດ ເປີດເຂົ້າກາງ ປະຕູຫົວລຽບຮ້ອຍເລີຍລູກນີ້ ຈຸດນັດພົບທ່ານຜູ້ຊົມ ເຂົ້າເຕັມຫົວຄຳປະສົງ ເພັດສະໝອນ ຜູ້ເລ່ນສຳຮອງ ລົງມາໃສ່ສະກໍໄດ້ 5-1 ເນາະ ໄດ້ມາໄວເສຍໄວເລີຍ.
ທັດສະພອນໂຍນຂຶ້ນມາໃຫ້ກັບມຸງຄຸນ ມຸງຄຸນເກັບບານລົງໄດ້ ມຸງຄຸນສວຍງາມ ຕອນນີ້ທາງດ້ານໜ້າມີມຸງຄຸນຍິງ ເປັນປະຕູຂຶ້ນນຳຈົນໄດ້ເນາະ ສຳລັບຈຳປາສັກ ຈາກການຍິງຂອງນັກກິລາໝາຍເລກ 17 ຜ່ານໄປ 32 ນາທີ ຖືວ່າຍັງເປັນຈຳປາສັກທີ່ວ່າຍັງຂຶ້ນນຳສະໂມສອນກອງທັບຢູ່ 1 ປະຕູຕໍ່ 0 ໂດຍການຍິງຂອງນັກກິລາໝາຍເລກ 17 ມຸງຄຸນ ສີວິໄລ. ເອົາລະ ເປີດຂຶ້ນມາ ກາຍຕາວັນ ສົກອອກມາກ່ອນ ແຕ່ວ່າສົກບໍ່ດີ ບານຍັງຄຸກຄິກກັນ ດີດຂຶ້ນມາ ຊ້ຳເລີຍ ເປັນປະຕູຈົນໄດ້ສຳລັບຈຳປາສັກ ຖືວ່າໄດ້ປະຕູທີ 2 ຈາກການຍິງຂອງນັກກິລາໝາຍເລກ 14 ວິໄນ ສີວົງສາ. ຕອນນີ້ຖືວ່າຫຼິ້ນງ່າຍແລ້ວສຳລັບຈຳປາສັກ ຖືວ່າໄດ້ປະຕູທີ 2 ແລ້ວ ຖືວ່າໄດ້ຈາກການຍິງຂອງວິໄນ ສີວົງສາ ນາທີ 33. ເບິ່ງວ່າຄູ່ຝຶກຂອງກິດຕິກຸນເປີດຂຶ້ນໄປທາງດ້ານໜ້າ ສຸດທ້າຍຜູ້ຮັກສາປະຕູອອກມາ ສົກອອກມາກ່ອນ ກາຍຕາວັນ ກາຍຕາວັນຕັ້ງປ້ອມແລ້ວເປີດມາທາງດ້ານໜ້າ ຂຶ້ນມຸງຄົນດຽວ ແຕ່ວ່າສຸດທ້າຍເຊບບໍ່ອອກ ເປັນປະຕູຈົນໄດ້ສຳລັບສະໂມສອນຈຳປາສັກ ຖືວ່າໄດ້ຈາກການຍິງຂອງນັກກິລາໝາຍເລກ 14 ອີກແລ້ວ ເປັນວິໄນ ສີວົງສາ ຖືວ່າເປັນປະຕູທີ 2 ຂອງເຈົ້າໂຕແລ້ວສຳລັບວິໄນ. ຖືວ່າຕອນນີ້ຈຳປາສັກອອກນຳໄປກ່ອນແລ້ວ 3 ປະຕູຕໍ່ 0 ຖືວ່າໃນຕອນນີ້ເວລາຂອງການທົດເວລາຖືວ່າໝົດລົງແລ້ວ ເບິ່ງວ່າຜູ້ຕັດສິນຈະໃຫ້ຫຼິ້ນຕໍ່ອີກຈັກນາທີ. ວິໄນເກັບບານລົງບໍ່ດີ ບານເຂົ້າທາງຜູ້ຫຼິ້ນຂອງ ສຸດທ້າຍຈຳປາສັກຍາດບານຄືນມາໄດ້ ແທງມາຈັງຫວະດຽວໃຫ້ກັບມຸງຄຸນ ມຸງຄຸນພາກມາໃຫ້ກັບອານັດ ອານັດເກັບບານແລກໄດ້ ຈະໄປຍັງໄປບໍ່ຜ່ານ ແຕ່ຍັງໄດ້ບານຢູ່ ມຸງຄຸນ ມຸງຄຸນຫັກໄປ 2 ຕໍ່ 1 ຍັງໄປໄດ້ ຍິງຈັງຫວະນີ້ ສຸດທ້າຍເປັນປະຕູຈົນໄດ້ສຳລັບຈຳປາສັກ ຈາກການຍິງຂອງມຸງຄຸນ ຖືວ່າເປັນປະຕູທີ 2 ຂອງເຈົ້າໂຕແລ້ວສຳລັບມຸງຄຸນ ສີວິໄລ. ຕອນນີ້ຢູ່ໃນສະໜາມລະຫວ່າງມຸງຄຸນ ແລະ ວິໄນ ເບິ່ງວ່າໃຜຈະເຮັດແຮັດທຣິກໄດ້ກ່ອນກັນ. ຖືວ່າວິໄນ ສີວົງສາ ໝາຍເລກ 14 ກໍຍິງສອງປະຕູ ແລະ ມຸງຄຸນ ສີວິໄລ ກໍຍິງສອງປະຕູເຊັ່ນດຽວກັນ. ຖືວ່າທັງສອງຄົນຍິງຜູ້ລະສອງປະຕູໃຫ້ກັບຈຳປາສັກແລ້ວ. ເບິ່ງວ່າໃຜຈະເຮັດແຮັດທຣິກໄດ້ກ່ອນກັນສຳລັບທັງສອງຄົນນີ້. ເອົາລະ ພາກມາ ເພັດສະຫວັນ ພາກສັ້ນໃຫ້ກັບໄຊມອນ ໄຊມອນຍັງໄດ້ບານຢູ່ ສຸດທ້າຍ ເອົາລະ ອານັດ ອານັດຈະໄປແປລອດວັງຂາ ຈັງຫວະໜຶ່ງ ອານັດຍິງເປັນປະຕູທີ 5 ໃຫ້ກັບຈຳປາສັກແລ້ວ. ຫາກໍລົງໄປໃໝ່ ຖືວ່າເຮັດປະຕູໄດ້ສຳລັບອານັດ ພົມວົງສາເນາະ ຖືວ່າເປັນປະຕູທີ 5 ແລ້ວ. ກອງທັບ ແຕ່ວ່າຍັງປ້ຳບານມາໄດ້ ລາກຂຶ້ນມາເອງ ແທງມາ ສະກັດມາກ່ອນ ຜູ້ຮັກສາປະຕູຕ້ອງໄດ້ເຄຍອອກມາ ສິນນະຄອນ ແຕ່ວ່າເສຍການຄອບຄອງ ຍັງຕັດບານມາໄດ້ ເພັດສະຫວັນ ແຕ່ວ່າເສຍການຄອບຄອງໃຫ້ກັບຈຳປາສັກ. ເອົາລະ ອານັດ ອານັດຍິງ ເປັນປະຕູ ແລ້ວກະເຮັດໃຫ້ປັດຈຸບັນນີ້ ສະໂມສອນຈຳປາສັກອອກນຳສະໂມສອນກອງທັບໄປແລ້ວ 6 ປະຕູຕໍ່ 0 ຖືວ່າເຄິ່ງໂຫຼເລີຍເນາະ ສຳລັບຈຳປາສັກ. ຖືວ່າອານັດຫາກໍລົງໄປໃໝ່ ຖືວ່າລຸ້ນແຮັດທຣິກເລີຍ ຖືວ່າຍິງສອງປະຕູແລ້ວສຳລັບອານັດ.
ປະຕູທີ 6 ຈາກນັກກິລາໝາຍເລກ 9 ອານັດ ພົມວົງສາ.
ຕອນນີ້ຜູ້ຕັດສິນໄດ້ທົດເວລາການແຂ່ງຂັນໃນເຄິ່ງເວລາທີ 2 ອອກໄປອີກ 4 ນາທີ. ເບິ່ງວ່າ 4 ນາທີຕໍ່ຈາກນີ້ຈະຍິງປະຕູກັນເພີ່ມໄດ້ຫຼືບໍ່. ຕອນນີ້ມີຜູ້ຫຼິ້ນຈຳປາສັກສາມຄົນລຸ້ນແຮັດທຣິກເລີຍ.